สวัสดีครับวันนี้ผมพาทุกท่านมาดูที่ดินอีกแปลงหนึ่ง เนื้อที่สองไร่ พิกัดตั้งอยู่ที่ตำบลคลองบางหลวงอำเภอเมืองจังหวัดปทุมธานี ที่ดินมีเนื้อที่สองไร่ จากปากซอยเข้ามาห้าร้อยเมตร ถนนเข้าที่ดินกว้างหกเมตร หน้ากว้างของที่ดินเจ็ดสิบห้าเมตรลึกสี่สิบสองเมตร ราคาขายต่อตารางวา ห้าพัน บาทต่อตารางวา ราคาต่อไร่สองล้านบาทราคาขายทั้งแปลงอยู่ที่สี่ล้านบาท ค่าโอนค่าภาษีณกรมที่ดินคนละครึ่ง โฉนดเป็นโฉนดพร้อมโอนทุกท่าน จากถนนราชพฤกษ์เข้ามาเพียงหนึ่งกิโลห้าร้อยเมตรเท่านั้นนะฮะ อ่าเพื่อท่านขับรถมาถึงตรงนี้แล้วนะครับที่ดินจะอยู่ด้านซอยนี่ฮะด้านซ้ายมือ จากตรงนี้เข้าไปหาที่ดินนะครับ มีระยะห้าร้อยเมตรนะฮะที่ดินอยู่ฝั่งซ้ายมือในซอยนี้ทุกท่าน ที่ดินแปลงนี้ตั้งอยู่ใกล้ถนนราชพฤกษ์ตัดใหม่ เข้ามาเพียงไม่ไกลนะครับ ปัจจุบันที่ดินยังนะฮะยังไม่ได้ถมนะฮะท่านใดนะครับกำลังหาที่ดินนะครับสไตล์สร้างบ้านโคกหนองนานะฮะ หรือซื้อไว้เพื่อเก็งกำไรหรือจะซื้อไว้เป็นมรดก หรือจะซื้อไว้เพื่อการลงทุนนะฮะแปลงนี้ก็ดูเหมาะสมที่จะซื้อหาไว้เพื่อทำกำไรหรือว่า ลงทุนของท่าน ความโดดเด่นของที่ดินแปลงนี้นะครับตั้งอยู่ใกล้ชุมชนนะฮะ จากที่ดินเนี่ยนะครับมีบ้านนะครับเพื่อนบ้านนะฮะอยู่อย่างหนาแน่นนะครับผมอยู่ด้านขวามือของผมนี่เองนะฮะ เป็นบ้านเดี่ยวหลังใหญ่ๆนะครับผม ท่านซื้อที่ดินแปลงนี้ไม่เงียบไม่เหงาอย่างแน่นอนนะฮะ จากบริบทพื้นที่แปลงนี้นะครับ อยากจะให้ทุกท่านได้ดูนะครับ สไตล์ที่ดินนะบ้านโคกหนองนาเนี่ยนะครับถือว่าโดดเด่นนะครับผม จากรอบนอกเนี่ยนะครับ ยังมีชาวบ้านนะครับทำนาอยู่นะฮะ ผมพาทุกท่านเดินเข้ามาดูด้านในนะฮะ ดูความหน้ากว้างของที่ดินนะครับมีความกว้างถึงเจ็ดสิบห้าเมตรนะฮะ ซึ่งถนนเนี่ยนะครับเป็นถนนกว้างหกเมตรนะครับผม จากบริบทพื้นที่นะครับที่ดินมีเนื้อที่สองไร่นะมีหน้ากว้างยาวถึงเจ็ดสิบห้าเมตรนะฮะ และอยู่ตรงข้ามนั่นก็คือนะครับ เป็นโรงงานอุตสาหกรรมย่อมๆนะครับ ดูบริบทพื้นที่นะครับรอบข้างนะฮะยังเป็นปัจจุบันนี้ยังเป็นทุ่งนาอยู่นะครับ มีเพื่อนบ้านทำนาอยู่อย่างหนาแน่นนะครับผม จากที่ดินแปลงนี้นะครับท่านยังสามารถเดินทางออกไปข้างนอกนะครับ ออกไปถนนราชพฤกษ์นะฮะ ท่านสามารถเดินทางเข้าเมืองได้อย่างสะดวกสบายนะฮะ หรือว่าท่านจะเดินทางนะครับใช้ราชพฤกษ์ขาออกมุ่งหน้า รังสิตนะครับมุ่งหน้าออกพหลโยธินนะครับออกไปทางวังน้อย ก็สะดวกสบายเช่นเดียวกันนะครับ และยังเป็นถนนที่เชื่อมต่อนะครับถนน กาญจนานะครับ ณปัจจุบันนี้นะครับที่ดินแปลงนี้ อยู่ใกล้ถนนทั้งหมดเลยนะฮะถือว่า โดดเด่นอย่างมากนะครับถ้าท่านใดมองหานะครับที่ดินนะครับเพื่อสร้างบ้านพักนะฮะสไตล์บ้านโคกหนองนานะฮะหรือจะซื้อไว้เพื่อ เก็งกำไรหรือว่าซื้อไว้เพื่อการลงทุนนะฮะแปลงนี้นะครับอยู่ใกล้ความเจริญฮะ หรือท่านใดต้องการนะครับหลบความวุ่นวายจากเมืองหลวงนะฮะ มีบ้านพักสไตล์บ้านโคกหนองนานะฮะซึ่งอยู่ไม่ไกลจากนะครับเมืองหลวงเนี่ยนะที่ดินแปลงนี้ตอบโจทย์ของท่านอย่างแน่นอนนะ ท่านสามารถขับรถเข้าออกนอกเมืองเพียงไม่กี่นาทีนะฮะ ผมพาทุกท่านนะครับมาดูวิวด้านข้างบนนะฮะ ตอนนี้ลมกำลังแรงมากๆนะครับผม ท่านใดที่ชอบสไตล์นะครับที่ดินสไตล์บ้านโคกหนองนาที่ดินแปลงนี้ถือว่าตอบโจทย์ ไลฟ์สไตล์ของท่านอย่างแน่นอนนะฮะ ที่ดินแปลงนี้ยังอยู่ใกล้นะครับถนนราชพฤกษ์ตัดใหม่นะฮะ ซึ่งท่านสามารถเดินทางเข้าออกเมืองนะฮะ ไปยังที่ทำงานของท่านเนี่ยได้อย่างสะดวกสบาย นะครับ หลบความวุ่นวายของท่านนะฮะมาสู่ บรรยากาศแบบ โอโซนโอโซนนะฮะซึ่งอยู่นอกเมืองนะ ท่านใดนะครับกำลังหาที่ดินนะครับซื้อไว้นะครับสไตล์สร้างบ้านสวน หรือเป็นบ้านพักอากาศหลบความวุ่นวายของเมืองหลวงนะฮะ ที่ดินแปลงนี้ถือว่าตอบโจทย์สำหรับ ท่านใดกำลังมองหาที่ดินสไตล์บ้านโคกหนองนานะฮะ และที่ดินนะยังตั้งอยู่ใกล้ชุมชนนะฮะอยู่ใกล้บ้านเดี่ยวนะครับซึ่งมีเพื่อนบ้านนะครับปลูกบ้านหลังใหญ่หลังโตนะฮะท่านเข้ามาเป็นเจ้าเข้าเจ้าของที่ดินแปลงนี้นะครับท่านมีเพื่อนบ้านนะครับ ไม่เงียบไม่เหงาอย่างแน่นอนนะฮะ ท่านใดกำลังมองหาที่ดินนะครับ ซื้อไว้นะครับเพื่อสร้างบ้านพักอาศัยนะครับสไตล์บ้านโคกหนองนา หรือจะซื้อไว้เพื่อเก็งกำไร หรือจะซื้อไว้เพื่อการลงทุนของท่านนะที่ดินแปลงนี้ดูโดดเด่นเป็นอย่างมาก ซึ่งที่ดินแปลงนี้อยู่ใกล้ความเจริญอยู่ใกล้ถนนตัดใหม่หลายเส้นทางในโซนอำเภอเมืองจังหวัดปทุมธานี ท่านใดสนใจที่ดินแปลงนี้ สามารถติดต่อสอบถามได้ที่ ศูนย์ แปด เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง หก แปด เก้า เก้า หนึ่ง ไลน์ ไอ ดี ห้า เก้า ห้า เก้า ที ดับเบิลยู อี YouTube ที เอ็น เอ็ม ทู Channel ช่องเพจ ที เอ็น เอ็ม ขายที่ดิน ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตาม พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ